สวัสดีครับต้อนรับสู่เล่าหลังเกมนะฮะกลับมาเหมือนทุกครั้งครับหลังจากที่จบเกมของลิเวอร์พูลนะครับคงมาหยิบยกประเด็นรายละเอียดหรือว่า มวลรวมทั้งหมดครับในเกมวันนั้นเนี่ยมาคุยกันหน่อยนะครับซึ่งล่าสุดครับเป็น FA ครับรอบ 4 ลิเวอร์พูลชนะคาร์ดิฟได้ครับ 3-1 พร้อมกับมี story เยอะแยะมากมายครับการประเดิมสนามของลุยส์ ดิอาซนะฮะหรือการ comeback กลับมาของฮาร์วีย์ เอลเลียตโอ้โหหัวใจฟูเหลือเกินครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละครับเดี๋ยวลองมาติดตามกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมนะฮะ หลังจบเกมนี้คล็อปให้สัมภาษณ์อย่างไรบ้างกับการที่ชนะเกมนี้ติดตามไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปนะครับผู้ใหญ่ของเรารออยู่นะฮะขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับ Suzuki นะครับมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอครับผม Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็นครับแรงเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ให้ตอบสนองได้อย่างเร้าใจครับ สปอร์ตโดดเด่นด้วยไฟหน้า LED Projector พร้อม Daytime Running Light เติมเต็มทุกการเดินทางให้สนุกเร้าใจด้วยระบบความปลอดภัยขั้นสุดถุงลมนิรภัยมากถึง 6 ตำแหน่งครับสนใจก็แวะชมได้เลยนะครับที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศไทยครับหรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะก็แวะเข้าไปเลยครับที่ www.suzuki.co.th นะครับฝากไว้ด้วยครับ Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับผม มาเริ่มกันที่ การจัดตัวผู้เล่นกันครับตอนแรกเนี่ยลุยส์ ดิอาซเนี่ยมาถึงลิเวอร์พูลเนี่ยประมาณช่วงวันศุกร์ใช่ไหมครับแล้วก็นักข่าวก็ถามในเรื่องตรงนี้ครับว่าเฮ้ยดิอาซจะมีโอกาสลงเล่นเลยหรือเปล่าในเกมที่เจอคาร์ดิฟนะครับคล็อปก็ บอกว่าค่อนข้างตื่นเต้นนะกับการที่ได้นักเตะแบบนี้เข้ามาเพียงแต่ว่าถ้าดิอาซมาเร็วกว่านี้หน่อยนะครับก็อาจจะมีโอกาสลงเล่นนะฮะแต่พอมาถึงวันศุกร์เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการประมวลหรือ ฟื้นฟูร่างกายเนี่ยอาจจะเยอะหน่อยแต่เขาก็แย้มๆครับว่า ก็มีลุ้นแหละก็มีลุ้นประมาณนั้นนะฮะแต่คนที่ยืนยันแน่ๆคือฮาร์วีย์ เอลเลียตครับที่คล็อปบอกว่าจะมีส่วนร่วมในเกมนี้แน่ๆซึ่งพอรายชื่อออกมานะฮะ ชุดตัวจริงเนี่ย ก็เต็มสูบแล้วนะครับเราได้เห็นคิวินเคเรเฮอร์ได้เห็นเทรนต์มีโกนาเต้ยืนคู่กับฟันไดแอนดี้โรเบอร์สันนะครับและยังมี จอร์แดนเฮนสันมีเกต้ามีเคอร์ติสโจนนะครับข้างหน้าก็จะเป็นบ๊อบบี้มีโชต้ามีมินามิโนะ แต่ข้างสนามนะครับ โอ้โห ลุ้นให้เปลี่ยนตัวกันเร็วๆนะครับเพราะหลุยส์ ดิอาซมาครับฮาเวียร์ เอลเลียตมาตามนัดครับจิอาโก้ครับที่หายไป6สัปดาห์มาครับ พร้อมกับเด็กๆอีกหลายคนครับเคทกอร์ดอนไทเลอร์มอร์ตันนะฮะเชียร์มาทิพย์ยังอยู่นะครับผู้รักษาประตูเนี่ย เป็นอาเดรียนสำรองนะครับเพราะว่าทั้งอลิสันเบเกอร์แล้วก็ฟาบิโอได้พักครับหลังจากที่กรำศึกมาในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับชาติบราซิลส่วนโจโกเมสกับอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนเนี่ยผลตรวจเป็นบวกครับในเรื่องของโควิด -19 ก็เลยต้องแยกตัวออกไปนะครับ ซึ่งรูปเกมในครึ่งแรกเอาเข้าจริงๆนะครับมันก็ดูนิ่งๆนะฮะคือมีหวือหวาด้วยซ้ำไปในช่วงต้นเกมทั้งจังหวะที่ มาร์คแฮร์ริสของคาร์ดิฟเนี่ยพาบอลตะลุยหนีโกนาเต้เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็ล้มลงเหมือนโกนาเต้ไปทำอะไรบางอย่าง ในด้านหลังหรือเปล่านะซึ่งทางผู้ตัดสินนะครับ โรเบิร์ตแมดลีย์ก็ดูเช็คกับทาง VAR ครับก็บอกว่ารอดไปนะฮะเหมือนกับทางแฮร์ริสเนี่ยพยายามจะ สร้างสถานการณ์ให้มันเกิด contact ให้มันเกิดการปะทะเองก็รอดไป โอกาสของลิเวอร์พูลจริงๆในช่วงต้นก็คือ ลูกการพลิกของดิโก้โชต้านั่นแหละครับแล้วก็โดนเซฟไว้ได้ พอช็อตนั้นยิงไม่เข้านะฮะผมก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะหรือมันจะยากกว่าที่คาด <laughs> นะครับหรือจังหวะที่เคอร์ติสโจนก็ได้ครับโล่งๆเลยนะผ่านมาสัก ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็ บอลจากทางกลับขวาตบเข้ามาแล้วแปอีท่าไหนไม่รู้นะข้ามคานออกไปไกลเลยจริงๆมันควรจะใกล้เคียงกันมากกว่านั้นนะ ครึ่งแรกเนี่ย มีบางช่วงบางจังหวะที่ลิเวอร์พูลครองบอลถึง 81% ซึ่งมันก็เป็นสถานการณ์ที่คาร์ดิฟพยายามให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นอยู่แล้วครับ ก็ลงไปรับต่ำยืนแน่นนะฮะในแดนตัวเองคอยจัดการคอยเคลียร์แล้วรอจังหวะในช่วงสวนกลับซึ่ง พอไม่มีฟาบินโญ่เนี่ยเราเห็นเลยครับว่าบางครั้งมันยังมีรอยรั่ว การใช้เฮนโดปัดตรงกลางหรือคู่ของฟันได้เป็นโกนาเต้เนี่ยบางครั้งไอ้สามเหลี่ยมตรงเนี้ยมันยังมีบ้างเล็กๆน้อยๆพอให้หัวใจตื่นเต้นนะครับ หรือต้นครึ่งหลังเปิดมาตูมโอ้โหเควินเคลเฮอร์ออกไป สกัดลูกนั้นนะครับ มุมมองของผู้ตัดสินมองว่ายังมีโกนาเต้เนี่ยวิ่งประคองอยู่ยังไม่ได้เป็นตัวสุดท้ายรวมถึงจังหวะนั้นนะครับผู้เล่นของคาร์ดิฟก็ยังไม่ได้ครอบครองบอลหรือมีโอกาสที่จะทำประตูอย่างซีเรียสนะเขาไม่ใช้คำว่า serious foul เพราะฉะนั้นเลยได้แค่ใบเหลืองก็โอเคฮะ มันก็ยัง ตื้อๆตึงๆอยู่ตรงนั้นครับจนมาได้ฟรีคิก เทรนต์ก็เปิดโค้งเข้าไปแล้วโชต้าสะบัดปึ้ง เรียบร้อยครับ ปลดล็อกนาทีที่53ประตูที่15ของโชต้าในทุกรายการ ซีซั่นนี้ครับ คาดหวังได้เยอะนะฮะ โอเคบางเกมอาจจะต้องใช้โอกาสสัก 2-3 ครั้งกว่าจะได้เป็นประตูนะฮะแต่ก็มาเรื่อยๆสำหรับโชต้า แล้วพอขึ้นนำเนี่ย มันก็ ลดทอนความกดดันลงครับ แล้วข้างสนามก็อื้ออึงในระหว่างที่นำอยู่1ประตูนะครับ ประมาณสักก่อนถึง1ชั่วโมงแรกครับมายืนรอเลย ฮาวิเอเลียต ลุยดิอาซ ตอนแรกเนี่ยผมคาดการณ์ว่า15นาทีสุดท้ายก็สวยๆแล้วนะครับ แต่ครอปจัดให้เลยครับได้ลงเล่น ราวๆ30นาทีนะครับ แล้วก็เปลี่ยน2มิดฟิลด์ออกก็คือเกต้ากับโจนส์ ซึ่งพอลงมาแล้วการยืนตำแหน่งมันน่าสนใจครับคือพอเปลี่ยนโจนส์กับเกต้าออกนะ ผมก็ คิดว่าคล็อปน่าจะใช้ดิอาซเนี่ยไปยืนในตำแหน่งของโจนส์เลยคือเป็นกองกลาง box to box ทางด้านซ้ายแล้วก็ใช้ การทุทะลวงความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยเดินเครื่องกินตัวเข้าไปนะครับ แต่บอกว่าไม่ใช่ครับดิอาซก็ไปยืนในตำแหน่งตัวรุกด้านซ้ายครับก็คือตำแหน่งของมาเน่ พอเปลี่ยนตัวเสร็จปุ๊บข้างบนเนี่ยมันกลายเป็นดิอาซเป็นโชต้าเป็นมินามิโนะ คนถอยลงมาเล่นตรงกลางคือบ๊อบบี้ครับโอ้อาจจะมองว่าในรูปเกมตรงนั้นเนี่ยเกมรับมันอาจจะไม่ต้องพะวงอะไรมากนะแล้วก็ใช้ ความ create สายตาที่โฉบเฉี่ยวหรือการตัดสินใจในการแทงบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายของบ๊อบบี้มันอาจจะมีประโยชน์มากกว่าอีกฝั่งก็เป็นเอเลียตครับ ยืนทางกองกลาง box box ด้านขวานะครับ แล้วก็ สวยงามครับอย่างดิอาซเนี่ยประเดิมสนามเกมแรกเนี่ย สิ่งที่มันเห็นก็คือมีความหวือหวาครับมีความปราดเปรียวคือถ้าเราเป็นกองหลังเนี่ยเห็นนักเตะประมาณนี้ที่มันมีความเร็วมีความปราดเปรียวมันคุกคามได้ครับมันสร้างเรื่องของความน่าหวั่นเกรงให้กับคู่ต่อสู้ได้ นั่นคือเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวเพราะเชื่อว่าภายในวันเดียวเนี่ย ยังไม่สามารถจะเข้าใจในเรื่องของระบบวิธีการเล่นของคล็อปอย่างชัดแจ้ง 100% หรอกครับแต่ ดูจากคุณภาพศักยภาพของตัวเองของตัวนักเตะเนี่ยก็สามารถคาดหวังได้ และจังหวะความขยันหรือทริคลูกเล่นต่างๆอ่ะอย่าง ลูกที่2ที่เข้าไปกดดัน กองหลังของคาร์ดิฟนะครับ โรยอึ้งใช่ไหมตอนแรกเขียน NG ก็ว่าไข่อยู่ สุดท้ายเป็นออกเสียงว่าอึ้งเลยนะครับ เป็นนักเตะที่มีเชื้อสายสิงคโปร์ครับแต่เกิดที่ลิเวอร์พูลนะฮะเล่นให้กับคาร์ดิฟ ก็โดนดิอาซเนี่ยไปกดดันจนเอาบอลมาได้แล้วก็เปิดมาให้กับมินามิโนะชาร์จเข้าไป คือมุมเหลี่ยมตรงนั้นเนี่ย มันแทบจะไม่มีพื้นที่แล้วที่ซ้ำไป สัญญาณในการเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆอ่ะ ซึ่ง มันก็พอเห็นแววอะไรบางอย่างครับว่า โอ้พัฒนาได้อีกเยอะเลยนะครับ พอ 2-0 โอเคแล้วครับ แล้วก็มาถึงในช่วงที่เอเลียตโชว์บ้าง โรโบตัวสำรองนะฮะโรเบอร์สันตัวสำรองลงมาเปิดมาปึ้ง กองหลังคาร์ดิฟลื่นล้มไปคนนึงจับบอลลงแล้วก็ตวัดบอลเล่ตุ้ม Dream Comeback ครับไม่มีอะไรที่มัน สวยงามไปมากกว่านี้อีกแล้ว147 วันครับที่เอเลียต บาดเจ็บไป ทำงานอย่างหนักหน่วงมาก กลับมาอยู่ในสภาพความพร้อมที่กระหายอยากที่อยากลงสนาม ลงไป เล่นต่อหน้าแฟนบอลในสนามของทีมตัวเองแล้วยิงประตูได้ต่อหน้า อัฒจันทร์ฝั่งของเจ้าบ้านของทีมตัวเองนั่นคือ Kop Stand ครับ มันไม่มีอะไรที่สวยงามไปมากกว่านี้อีกแล้วในการกลับมาลงสนามอีกครั้งของเขา โอเคครับอาจจะมีช่วงที่หลุยส์ ดิอาซแบบ ผมยอมรับว่า ใจเสียมากครับเพราะว่าท่านอนกุมหัวเข่าของดิอาซเนี่ยมันดูอันตรายเหลือเกินครับแต่พอไปดูภาพช้านะครับจังหวะลงนะฮะ landing ลงเนี่ยไม่ได้มีจังหวะที่ให้เห็นว่า มันมีการ แตกหรือหักหรือผิดรูปอะไรขนาดนั้นครับแต่มันเป็นจังหวะต่อเนื่องมากกว่าที่เอเดนฟลินต์นะครับซึ่งเป็นกองหลังประจำทีมของคาร์ดิฟเนี่ย ถอยลงมาแล้วเท้าไปย่ำใส่เข่า ของดิอาซ โอ้โห ครอปหน้าเหวอเลยแบบ มันคงไม่ซวยขนาดนั้นมั้ง แล้วก็เช็คไปเช็คมาโอเคครับไม่ได้เป็นเรื่องของ อาการบาดเจ็บที่มันแตกหักหรือว่าผิดรูปครับแต่ว่าเป็นจังหวะการปะทะ ที่ฟลินก็ไม่ได้ตั้งใจแหละครับถอยมาแล้วมันเหยียบเข้าพอดีก็ มีรอยฟกช้ำมีบาดแผลนิดหน่อยนะฮะ ซึ่งหลังจบเกมคล็อปก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับก็บอกโอ้ตอนแรกก็ตกใจ <laughs> นะแต่พอไปคุยกับดิอาซแล้วก็ยอมรับว่าโอเค นั่นแหละฮะได้แผลได้รอยฟกช้ำมี ที่มันเจ็บมีบวมบ้างเล็กน้อย แต่ทุกคนก็บอกกับดิอาซว่านี่แหละที่นี่เขาเล่นกันแบบนี้แหละ ยินดีต้อนรับสู่อังกฤษเว้ยน้องอะไรประมาณนั้น ก็โอเคดีครับไม่มีปัญหาอะไร ส่วนฮาวิเลียน เขาพูดถึงน่าสนใจมากครับ เขาบอกว่า proper fairy tale ครับก็คือพล็อตนิยายเทพนิยายที่มันโด่งดัง คือประมาณว่าถ้าคุณดูหนังอ่ะดู นิยายอะไรสักอย่างอ่ะ อันเนี้ยมันคือพล็อตที่จะทำให้คนดูชื่นชอบแล้วก็จะทำให้ คอนเทนต์ตัวนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นหนังสือเนี่ยประสบความสำเร็จแน่ๆกับพระเอกที่บาดเจ็บไปนานหายหน้าหายตาไป 4-5 เดือน มุ่งมั่นพยายามกลับมาให้ได้แล้วกลับมาลงเล่น แล้วยิงประตูให้ทีมชนะต่อหน้าแฟนบอลทีมของตัวเอง นี่คือ proper fairy tale ครับ เป็นแบบนั้นเลย ครอบบอกโอ้โห ไม่มีอะไรสวยงามไปมากกว่านี้จริงๆครับ แต่ก็ต้องชื่นชมเอเลียน เด็กคนนี้ทำงานหนักมาก ตลอดระยะเวลาทำงานกับนักกายภาพบำบัดอยู่ภายใต้การดูแลของดร.ชิลแบเกอร์นะครับ คุณหมอที่คอยมาดูแลเรื่องของการฟื้นฟูนักเตะหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บนะฮะ และคล็อปบอกว่าเราละเอียดมากทุกขั้นทุกตอน ไม่มีการ กระโดดข้ามหรือไม่มีทางลัดไม่มีกดขึ้นลิฟต์ไม่มีนะฮะ ต้องพยายามทำไปเรื่อยๆและโชคดีที่เราทำได้อย่างไม่มีความผิดพลาด ฮาวิแข็งแกร่งมาก สิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือคล็อปบอกว่าคุณรู้ไหมว่าพรสวรรค์ของเด็กคนนี้คืออะไรไม่ใช่เท้าซ้ายอันทรงพลังหรือวิสัยทัศน์ในการมองเกมหรือการปั่นโค้งหรือความเร็วหรือจังหวะการสับขาไม่ใช่ครับ คล็อปบอกว่าพรสวรรค์ที่ดีที่สุดของเอเลียตคือหัวใจครับ สภาพจิตใจที่พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆแบบเนี้ย ทั้งอุปสรรคทั้ง ความเจ็บปวดทั้งอะไรก็ตามแต่ ไอการรับมือตรงนี้แหละครับที่มันยากกับเด็กประมาณนี้คล็อปบอกเขาอายุยังน้อยครับแต่พอลงสนามไป เขาไม่เหมือนเด็กคุณก็เห็นอยู่ เขาคือผู้ใหญ่สำหรับเราคล็อปยอมรับเลยโอ้โห วันที่บาดเจ็บ นัดเจอลีดใช่ไหมฮะ2 วันถัดมาคล็อปถึงได้เจอกับเอเลียต ซึ่งคล็อปก็รู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะแบบ พยายามปลอบอ่ะแบบ ขอโทษน้องขอโทษ กลับมาให้ได้นะหรือต่างๆนานา กลายว่าเอเลียตเนี่ยเห็นเขาว่าคล็อปดูไม่ค่อยสบายใจที่เห็นตัวเองเจ็บแบบนี้ ฮาวิเอเลียตก็เลยบอกว่าเอานะบอสไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรสู้ๆนะฮะ กลายว่าต้องให้เด็กอายุ18มาปลอบ ผู้จัดการทีม บอสไม่เป็นไรผมโอเคอยู่ ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวผมกลับมาได้ เขาบอกนั่นแหละครับนั่นคือวันที่เรารู้เลยว่า พรสวรรค์ที่แท้จริงของเอเลียต ไม่ใช่เรื่องของทักษะเรื่องของอะไรต่างๆ หัวใจของเขา แนวความคิดของเขา แล้วทุกคนก็ดีใจมากกับการที่ได้เห็นเอเลียตกลับมาอยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่อีกครั้ง 3-1 ครับตีตั๋วเข้าสู่รอบต่อไปรอบที่5เจอกับนอริชนะครับ แต่หลังจากนี้เนี่ยโปรแกรมมันน่าสนใจมากครับมันเตะกันซอยทียิบเลยครับนัดต่อไปเจอเลสเตอร์คืนวันพฤหัส ศึกพรีเมียร์ลีก ซึ่งถ้าเรามองภาพรวมโอเคครับแอฟริกันเนชั่นคัพจบแล้วนะฮะซาดิโอมาเน่ได้แชมป์โมซาลาห์ผิดหวังแต่ไม่เป็นไรครับกลับมาทั้งสองคนยังคงเป็นหนึ่งในครอบครัวอยู่แล้ว อลิสซอนเบเกอร์ฟาบิโยกลับมานะฮะดีวอลโอริกี้หายเจ็บเริ่มกลับมาแล้วกลับมาซ้อมแล้ว แล้วเราก็ได้เห็นเนี่ยกลุ่มเนี่ยดิอาซเอเลียติอาโก้ก็กลับมาลงสนามได้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นมันมีกลุ่มก้อนที่พร้อมสับอีกครั้งหนึ่งครับ ในการเข้าสู่แบบโค้งสุดท้าย แล้วก็ก่อนที่ไปแบบสู่ทางตรงเหยียบกันแบบ มิดดัมสุดไมเลยนะครับ ทั้ง4รายการพรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนส์ลีก FA คัพ คาราบาวคัพลีกคัพที่เข้าชิงไปแล้ว ค่อยๆไปทีละนัดครับค่อยๆไป อย่างมีสมาธิอย่างมีสติ ขึ้นบันไดทีละขั้นนะฮะ และก็หวังว่าบทสรุปสุดท้ายของซีซั่นนี้จะทำให้เรามีรอยยิ้มบ้างนะครับสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับอ้าวคิดเห็นไงบ้างครับกับเกมนี้คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากสมัครสมาชิกตอนนี้เปิดรับเรียบร้อยแล้วถ้าอยากจะสนับสนุนช่องเล็กช่องนี้นะครับขอบคุณมากๆครับอ้าวขอบคุณผู้ใหญ่ของเราด้วยนะครับ Suzuki Swift นะครับแวะเวียนเข้าไปได้เลยครับทุกโชว์รูมของ Suzuki นะครับแล้วก็ในเว็บไซต์มีให้ขึ้นเรียบร้อยแล้วอ้าวส่วนเสื้อลุยส์ เฟร์นันโด ดิอาซใครสนใจนะครับเข้าไปที่ HX Studio ได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ